สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆเบื่อหรือยังคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเด็กๆ เราจำเป็นจะต้องเรียนออนไลน์กันต่อไปค่ะ เพราะโรคโควิด-19 ก็ยังไม่ได้จางหายจากพวกเราไปไหนเลยนะคะ เราจึงจำเป็นจะต้องนั่งเรียนออนไลน์ อยู่ที่บ้านไปก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เทคนิคในการจดจำคำภาษาต่างประเทศที่มักใช้ในภาษาไทยค่ะ ซึ่งภาษาไทยมีการยืมคำจากต่างประเทศมาใช้ในปัจจุบันอย่างมากมายค่ะ วันนี้ครูมีคลิปและเทคนิคดีๆ มาให้เด็กๆได้ชมและจดจำนำไปใช้ให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆมาชมคลิปพร้อมๆกันเลยนะคะ
รู้เรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ นักเรียนอยากรู้กันหรือยังครับว่าเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าภาษาไทยมีคำยืมมาจากภาษาอื่นๆปนอยู่จำนวนมาก เพราะมีการติดต่อสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ ทั้งในด้านการค้าขาย การศึกษา การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และวิทยาการต่างๆ ทำให้มีคำในภาษาไทยเพิ่มขึ้น เพียงพอกับการใช้และสะดวกในการติดต่อสื่อสาร ภาษาต่างประเทศที่เรานำมาใช้ได้แก่ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ภาษาเขมร ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาชวา มลายู เช่น คำที่มาจากภาษาบาลี ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาบาลี ตัวสะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา มีอักษรการันต์ ไม่มีวรรณยุกต์ และไม่ใช้ไม้ไต่คู้ ผสมด้วยพยัญชนะคอระฆัง ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปฏัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ธอธง ภอสำเภา รอฤ ศอศาลา สอฤๅษี ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาบาลี พุทธ ปัญญา มัจฉา บุปผา อัคคี จุฬา หทัย ทุกข์ บาป ราโชวาท มุทิตา ดาบส ชาตะ และคฤหัสถ์ และยังมีอีกมากมาย ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาสันสกฤต ทั้งตัวสะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา มีอักษรการันต์ ไม่มีวรรณยุกต์ และไม่ใช้ไม้ไต่คู้ มักผสมด้วยพยัญชนะคอระฆัง ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปฏัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ถอผู้เฒ่า นอเณร ธอธง ภอสำเภา รอฤ ศอศาลา สอฤๅษี ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาสันสกฤต เกษตร สตรี กรีฑา ครุฑ ปรัชญา ธรรม ภรรยา ราตรี ฤดี ฤทัย ราเชน การบก ไพศาล บาป และยังมีอีกมากมาย คำที่มาจากภาษาเขมร ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาเขมร มักสะกดด้วยยอหญิง สอเสือ รอเรือ จอจาน ลอลิง มักเป็นคำแผลง อักษรนำ เดิมถ้ามีคำว่าประนำหน้าจะแผลงเป็นบัน นิยมคำควบกล้ำมักเป็นคำราชาศัพท์ ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาเขมร ฉกาจ เข็น จำเนียร ขลัง โขน ฉลอง กำจร ตำรวจ กำเนิด บวช เกิด ถนน เจริญ ชนะ ประชุม และยังมีอีกมากมาย นักเรียนครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้คำที่มาจากภาษาต่างประเทศในระดับหนึ่งแล้ว ถ้านักเรียนคนใดอยากพักทำกิจกรรมสนุกๆ สามารถกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ นักเรียนครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศกันต่อนะครับ คำที่มาจากภาษาจีน ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาจีน มักเป็นคำพยางค์เดียว มีรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์เพื่อให้เกิดความหมาย ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาจีน ก๊ก หมี่ ปุ๋ย ห้าง เข่ง เต้าหู้ ก๋วยเตี๋ยว โอเลี้ยง พะโล้ ยี่ห้อ และยังมีอีกมากมาย เมื่อนักเรียนได้รู้เกี่ยวกับคำที่มาจากต่างประเทศไปแล้วถึง 4 ภาษากันแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมสนุกๆ กันก่อนนะครับ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมสนุกๆ กันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศกันต่อเลยนะครับ คำที่มาจากภาษาอังกฤษ ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษมีลักษณะโครงสร้างแตกต่างจากภาษาไทย เพราะภาษาไทยเป็นภาษาคำโดด แต่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่มีพยางค์ที่นำมาประกอบท้ายศัพท์ เพื่อให้รู้หน้าที่และความเกี่ยวข้องของคำในประโยค ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาอังกฤษ เกม เค้ก ฟรี ทีม กราฟ เบนซิน เปอร์เซ็นต์ โปรตีน สวิตช์ วิตามิน และยังมีอีกมากมาย คำที่มาจากภาษาชวา มาลายู ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาชวา มาลายู มักจะเป็นคำที่มีเสียงจัตวา ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาชวา มาลายู สลัก สาคู กำยาน ทุเรียน บุหลัน กระดังงา มังคุด น้อยหน่า มัสยิด บุหงา ภูเก็ต และยังมีอีกมากมาย นักเรียนครับ ต่อไปครูมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศมาฝากนักเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆ กันเลยนะครับ
ช่ว นี้ชี้แนะ
คำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ความหมายของคำในภาษาต่างประเทศ และการใช้คำในภาษาต่างประเทศในการติดต่อและหลักเกณฑ์ทางภาษาว่า ภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยทุกวันนี้มีเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพราะการติดต่อค้าขายไปมาหาสู่กันมีมากขึ้น ทำให้ภาษาต่างประเทศเข้ามามีบทบาทในการสื่อสารมาก ไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ภาษาเขมร ภาษาจีน ภาษาชวามลายู โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ปัจจุบันนี้มีบทบาทต่อการติดต่อสื่อสารเป็นอย่างมาก การอ่านและใช้คำที่มาจากภาษาอื่น และภาษาอังกฤษได้ เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการอ่าน การเขียน และการเรียนรู้ภาษาเพื่อการสื่อสาร นักเรียนควรเรียนรู้เรื่องนี้ให้เข้าใจ และนำไปใช้ให้ถูกต้อง
เมื่อนักเรียนได้ฟังสาระน่ารู้ที่ครูนำมาฝากนักเรียนกันแล้ว ต่อไปครูมีกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดให้นักเรียนได้ร่วมกันคิดพร้อมๆ กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่มาจากภาษาต่างประเทศมาอย่างละ 5 คำ เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ คำที่มาจากภาษาบาลี เช่นคำว่าปัญญา มัจฉา บุปผา อัคคี จุฬา คำที่มาจากภาษาสันสกฤต เช่นคำว่าครุฑ ปรัชญา ธรรม ภรรยา ราตรี เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน วันนี้ได้เรียนรู้เรื่องคำต่างๆ ที่เรานั้นได้ยืมมาใช้กันไปแล้ว ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมทบทวนความรู้กันนะครับ นักเรียนครับ วันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศด้วยนะครับ เพื่อการสื่อสารอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับครูนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากพวกเราได้ชมคลิปวิดีโอสื่อการเรียนการสอน เรื่องคำภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยค่ะ เราก็ได้ทราบเทคนิควิธีการจำคำที่ยืมภาษาต่างประเทศมาใช้ในภาษาไทยกันอย่างมากมายแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีแบบฝึกทดสอบมาให้เด็กๆได้ลองฝึกทำกันค่ะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปได้อีกนะคะ ขอให้เด็กๆมีความสุข สนุกกับการเรียนออนไลน์ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ